สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจก Wallet ฟรีค่ะ เมื่อวานมีคอมเมนต์น้องบอกว่า สอนวิธีการรับหน่อย คือพี่ก็พูดตลอดนะว่าให้เรากดเพิ่มเพื่อนไปใน ไอ ดี ไลน์ ที่บอกที่ใต้คลิป ถ้าคุณกดเพิ่มเพื่อนไปแล้ว คุณจะรู้ว่ารับยังไงนะคะ แล้วจะต้องไปใส่แบบไหน อันเนี้ยคุณรู้แน่ๆ แต่ถ้าไม่ดูเลยไม่อะไรเลย เราแต่จะถามอย่างเดียว พี่ขออนุญาตไม่ตอบ เพราะว่าพี่ถือว่าพี่บอกไปหมดแล้วนะคะ ส่วนเราจะทำหรือไม่ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้ว วันนี้การแจกก็เหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบแปด ในวันนี้คือคำว่า รางวัล รางวัลเขียนยังไงก็รางวัลที่มันเป็นของรางวัลนะคะ เออเนี่ยประมาณนี้ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ